ขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการอันประกอบไปด้วย พระเดชพระคุณพระพรหมวัชรคุณาภรณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี พระเดชพระคุณพระเมธีวัชราจารย์ดร เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวัชรวิสุทธิ์ดร รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีหลวงพ่อพระครูอาทร วนกิจรองเจ้าคณะจังหวัดอุดร หลวงพ่อพระครูประสิทธิ์กิติสาร รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรพระสงฆ์ พระเถรานุเถระ